เดี๋ยวจะพามาดูนี่ อยากให้เพื่อนได้เห็น นึกว่าเอารถโฟร์วิวมาหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูพี่น้องฝั่งลาวเราหน่อย ใกล้ๆกันนี่เองนะ นี่เธอซูมดูฝั่งนู้น นี่คือตัวนี้เป็นด่านผ่อนปรนนะครับนะถ้าช่วงไหนที่ด่านเปิดมาเนี่ยพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวเขาก็จะเอาข้าวเอาของ เป็นผักเป็น พืชเป็นอะไรเป็นอาหารการกินทุกอย่างเอามาขายที่นี่ด้วยมาละเดี๋ยว
เป็นอาหารที่
ต้มไก่ สวัสดีครับรถตู้นอนออนทัวร์นะครับวันนี้เรามาเดินทางมาถึง EP ที่ 9 แล้วครับพี่น้องวันนี้ผมมาอยู่ที่ บ้านนาข่านะครับตำบล อะไรนะผู้จัดการ
ปากหมาน
ตำบลปากหมันนะครับอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยพี่น้องดูรถนี่เท่ไหมดูรถนี่ เท่ คนเบิ้งเลยแต่แน่คือเท่แท้รถพ่อเอากัน ขอบคุณครับ เหมือนที่เราไปเที่ยวสปป.ลาวเขาจะใช้รถแต่ประมาณนี้เลยขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับ เดี๋ยวจะพามาดูนี่ อยากให้เพื่อนได้เห็น นึกว่าเอารถโฟร์วิวมาหรือเปล่ามาเที่ยวที่นี่นะครับนะเห็นไหมดูบรรยากาศก่อนให้ดูบรรยากาศในรถในรวมหน่อยนี่ดูบรรยากาศดูสภาพรถลุงเด่นครับ ก็คือวันนี้เรามาบ้านนาข่านะครับซึ่งหมู่บ้านนี้ เป็น มีจุดผ่อนปรนนะครับ ไทยลาวนะครับก็คือ ปกติเนี่ยถ้าเชียงรายเนี่ยเขาจะมีน้ำโขงใหญ่ๆกั้นระหว่างประเทศใช่ไหมครับแต่ที่นี่มีแม่น้ำเล็กๆนิดเดียวเขาเรียกที่นี่เรียกว่าแม่น้ำเหียงนะครับกั้นระหว่างชายแดนคือสามารถเดินข้ามกันได้โยนของให้กันได้แบบบ้านพี่เมืองน้องอ่ะคือข้ามไปมาหาสู่กันได้นะครับก็ผมตั้งใจจะมาหลายรอบหลายวันนะครับนะเพราะว่ามัน อยากมาอยากเห็นนะครับอยากเห็นว่ามันเป็นยังไงนะครับนะ ก็แล้วเส้นทางนี้นะครับสามารถขับรถไปถึง จังหวัด ลมเย็นมากสดชื่นเหมือนกินฮอนเลย <laughs> สามารถไปจนถึงจังหวัดหนองคายได้ครับเดี๋ยววันนี้เราจะใช้เส้นทางนี้แหละไปถึงจังหวัดหนองคายเลยนะครับนะก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงพอสมควรเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงด่านชายแดนนะครับด่านชายแดนที่ นี่แหละพี่น้องจะไม่เคยเห็นแน่นอนสำหรับคนที่ไม่เคยมาถ้าคนเคยมาก็อาจจะเคยเห็นนะครับบ้านนาข่าเดี๋ยวเราขับรถตามไปดูดูสภาพรถโรงเรียนหน่อยถ่ายรูปให้ดูสภาพนี้นะครับพี่น้องก็คือดอยที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าผมเลยนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเขตของประเทศสปป.ลาวนะครับเห็นไหมดอยทั้งหมดนี่นะครับจะมีแม่น้ำเล็กนิดเดียวนะครับแล้วก็มีด่านศุลกากรนะครับมีด่านอสอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยที่เห็นถังสีน้ำเงินครับอ่ะเดี๋ยวตามไปดูครับ มาแล้วครับ มาแป๊บเดียวก็จะมาถึงด่านศุลกากรแล้วมีเจ้าหน้าที่อสเขารักษาการอยู่นะครับตรงนี้ก็คือสุดชายแดนที่ด่านซ้ายนะครับนะ ก็จะมีพี่น้องคนที่นี่เขาก็นั่งอยู่แถวนี้นะแล้วคนทางนู้นคนพี่น้องสปป.ลาวก็ ยังอยู่ใกล้กันมากข้ามไปแดนไปนิดเดียวเองนะครับนี่เห็นไหมตรงนี้ก็เป็นด่านเป็นมีเจ้าหน้าที่พี่อสเขาทำงานประจำการอยู่ที่นี่นะครับ ก็วิวสวย เดี๋ยวเขาบอกว่าวันที่9นะครับประมาณวันที่9เดือนนี้ด่านจะเปิดแล้วนะก็ใครจะมาเที่ยวเขาก็จะมีเขาจะเปิดทุกวันพฤหัสกับวันอังคารของสัปดาห์นะครับนะก็สวยดีมาดูวิวบรรยากาศหน่อยนี่ก็ เล็กน้ำเล็กๆนิดเดียวเองเห็นไหมสามารถข้ามไปได้โรงเรียนนี่อยากข้ามไปใจจะขาดแล้วเนี่ยเห็นไหมบรรยากาศดีสวยมากเห็นไหม อันนี้คือบรรยากาศดู เป็นแม่น้ำเหียงกั้นระหว่างประเทศ นี่เดินข้ามไปแค่นี้เองเห็นไหม เดินข้ามไปแค่นี้เองเดิน ก็จะถึงประเทศสปป.ลาวก็สวยดีเห็นไหมก็บรรยากาศดีตรงนี้ข้ามไปตรงนี้คือประเทศสปป.ลาวหมดเลยนะครับอ่ะโอ้สุดยอดใกล้จะเปิดด่านกันแล้วนะครับก็พี่น้องเดี๋ยวหลังจากวันที่9นี่ก็คงจะเปิดครับวันพฤหัสมาอะไรมาเที่ยวกันได้เดี๋ยวมาดูพี่น้องฝั่งลาวเราหน่อยใกล้ๆกันนี่เองนะ นี่เธอซูมดูฝั่งนู้น นี่ครับมันเป็นความ unseen ของที่นี่นะก็จะคือ พี่น้องสปป.ลาวก็ยืนอยู่ฝั่งนู้นกันเราก็อยู่ฝั่งนี้มองข้าม ก็เห็นกันเห็นแบบชัดๆอ่ะนะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนี่นะ ที่ฝั่งนู้นประเทศสปป.ลาวนะครับเนี่ยก็มีพี่น้องเขาก็นั่งอยู่นะครับ
สาวลาว
ฝั่งลาว
สาวลาว
เนี่ยวิวสวยหมดนะครับ นี่ก็จะมีป้ายไป ที่จริงถ้าผมก็อยากข้ามไปนะเนี่ยนะครับถ้าสมมติด่านเปิดอะไรอย่างนี้นะครับนี่ก็เห็นเนี่ยนะครับมีป้ายลาวอยู่แล้วที่เพื่อนๆได้เห็นเอาแบบเต็มๆนี่ก็คือ แม่น้ำเหียงไหลมานะครับตรงนี้ก็คือดอยของสปป.ลาวหมดเลยนะครับก็เป็นแม่น้ำเล็กมากนะที่กั้นชายแดนไว้เนี่ยพี่น้องเขาก็นั่งอยู่ไหม เนี่ย ก็สบายดีอ่ะผู้จัดการส่วนตัวคุยกับเขาหน่อยสิ
สำบายดี <laughs> คิดฮอดเมืองลาวแล้วเด้อ <laughs> คิดฮอดไอ้โตโต้คิดฮอดพี่
<laughs> เขาไม่เห็นเธอเขาไม่เห็นเธอ โอ้โห unseen
เนี่ยอะไรนะพี่อะไรนะ
ครับ
พี่หลาน้อย
พี่ดาน้อยก็ unseen มากไหม
ค่ะสุดยอด
ไม่คิดว่าจะ ปกตินี่ต้องเป็นน้ำโขงเนาะที่มันกั้นชายแดนอยู่หรือว่าที่ห้วยโกดนี่ก็คือเป็นภูเขาเฉยๆแต่ที่นี่ เป็นแม่น้ำเล็กๆนี่ครับ
มันถ้าพูดถึงก็น่าจะเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วเนาะเพราะว่า
บ้านพี่เมืองน้องกันนะนี่ดูผู้บ่าวเมืองลาว
อ่า ค่ะผู้บ่าวเมืองลาวโอ้
เบิ่งผู้บ่าวเมืองลาวเนี่ย เห็นไหม
มันก็แค่เอื้อมกันนิดเดียวเนี่ย
นี่เขาก็นั่งดูไทยคนไทยก็นั่งดูเขาเขาก็นั่งดูคนไทยอยู่นะคนไทยก็
เนาะ ก็เป็นญาตินั่งคุยกันอย่างเงี้ยไงมาหากันไม่ได้ทุกครั้งก็
ไหน ก็เนี่ยพี่น้องเขาก็คุยเนี่ยเขาก็นั่งคุยกันอยู่ตรงนั้นเห็นไหม
เนี่ยไง อันนี้ก็เป็นลูกเป็นหลานเป็น
คนแถวนี้เนาะ
เป็นลูกเป็นหลาน
ก็ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งอีกอารมณ์หนึ่งครับในการมาเที่ยวเขาบอกมันมีอีกอำเภอหนึ่งครับที่อำเภอนาแห้วก็จะเป็นด่านตม.แบบนี้เหมือนกันนะครับจะมีเขาบอกเล็กกว่านี้อีก คือจะเล็กกว่านี้อีกนะที่จะข้ามไปนะครับก็ สุดยอด ผมว่าผมอยากมานานมากแล้วนะอยากมาจุดเนี้ยเคยเห็นคนรีวิวคน เขามาให้เราอยากมา
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางต่อไปที่นู่นไปดูคือไปกินข้าวพักก่อนแล้วพรุ่งนี้เราจะเดินทางกันต่อเราจะไปเขาบอกมีสกายวอล์กนะ
ค่ะ
มี อีกที่หนึ่งที่เราเคยไปเที่ยวกันบ่อยๆเมื่อก่อนอ่ะไอ อำเภออะไรนะตรงนั้นก็มีถนนคนเดิน มี
อ๋อที่เราเคยไปเที่ยวกับพี่เคนนั่นใช่ไหมแต่จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวขอคิดก่อน
หลายอย่าง ใช่ใช่ จำชื่อไม่ได้ <laughs> พูดกันหลายรอบแล้วแต่ก็ยังจำชื่อไม่ได้นะนี่พี่น้องมาดูข้ามน้ำไปแค่นี้เดียวเองเนี่ยเรามาดูลงมาเล่นดูหน่อยไหม
ค่ะ
ก่อนไหนๆตั้งใจมานานมากลง
ต้องถามเจ้าหน้าที่ก่อนเขาให้ลงหรือเปล่า
มาเล่นน้ำตรงนี้น้ำได้นะลงได้เขาบอกมาลงได้แต่อย่าข้ามไปนะ
อย่าข้ามไป
<laughs> ลงได้แต่อย่าข้ามมาลงมาดู นี่ ลงได้นี่ไหนโอ้โห
อื ม
ข้ามแค่นี้เองนะเดินลงแค่นี้เองนะ นี่
ไปเอามือแหย่ลงน้ำก็ดีใจแล้วมั้ง
ฮะ โอ้สาวลาวผู้บ่าวลาวเป็นยังไงพี่น้อง
เออ
ใกล้แค่เอื้อมเองนะเนี่ยอีกนิดเดียวกระโดดไปนี่ได้แล้วนะโอ้โห
ถ่ายรูปหน่อย
จับหน่อยจับหน่อยจับไปน้ำเหียงหน่อยนี่พี่น้อง
อ่าสำบายดีผู้สาวเล่าวดูพุ่น
ใครจะมี สบายดี
<laughs> เอ้ยสำบายดี
<laughs> สบายดี ใกล้ๆกันแค่นี้เองนะ <laughs> ผู้บ่าวก็รอด้วยนะผู้สาวก็สวยนะเธอถ่ายไหมพี่ถ่ายพี่ดูทางนี้หน่อย
อ่า อ่าได้
ดูตรงน้ำไหลหน่อย เห็นไหม แหมมีคนอิจฉาเราเนี่ยได้มาเที่ยวแบบนี้ครับคือ สุดๆเห็นไหมโอ้โหกั้นแค่นิดเดียวเอง ตอนคือตัวนี้เป็นด่านผ่อนปรนนะครับนะถ้าช่วงไหนที่ด่านเปิดมาเนี่ยพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวเขาก็จะเอาข้าวเอาของ เป็นผักเป็น
อ่า
พืชเป็นอะไรเป็นอาหารการกินทุกอย่างเอามาขายที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็พี่น้อง
เป็นอาหารที่ตรงนั้น
คนสปป.ลาวเขาก็จะซื้อของจากที่เนี่ยไปขายฝั่งบ้านเขาด้วยนะครับ
แลกเปลี่ยนกัน
มันก็จะคึกคืน มันเป็นจุดผ่อนปรนเปิดตั้งแต่8 โมงจนถึงตอนเย็นอ่ะโอ้ตอนนี้น่ามามากเดี๋ยวถ้าด่านเปิด ได้มาอีกทีนึงถ้ามันตรงวันพฤหัสหรือวันอังคารรับรองผมต้องมานอนผมจะรถแคมเปอร์มาจอดนอนแถวๆนี้เลยแหละ จอดตอนเช้ามาก็ซื้อข้าวซื้อของดูผู้สาวลาวของมาขายโอ้ย
ไปไปไปอย่าว่าโดนมันสิเลยลอยน้ำไปหาเขา
เอา สุดยอดไหมล่ะ
<laughs>
เดินก็แค่นี้เองนะครับ แล้ว เดือนหน้า มีโอกาสมาก็จะอาจจะมาอีกนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปข้ามประเทศลาวแล้วด่านจะเปิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะไปหาโตโต้ด้วยนะบรรยากาศดี จริงๆเราน่าจะเอาเมนูมาทำอาหารตรงนี้มาได้ไหม ขอนอนกับเจ้าหน้าที่ตรงนี้ได้ไหมแบตเตอรี่รถก็หมดอยู่เนี่ย
<laughs>
มีห้องน้ำนี่สะอาดสะอ้านอยู่มีปลั๊กไฟให้เสียบนะ
ค่ะ
ก็น่ามาอยู่นะ
ค่ะ
และอากาศดีมาก
อากาศที่นี่ดีเนาะ
แล้วมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะด้วยที่นี่
ค่ะ
มีที่เที่ยวเยอะด้วยถ้าเพื่อนๆผ่านไปผ่านมา เดือนหน้าถ้าด่านเขาเปิดเดี๋ยวเรามาเที่ยวดู
ค่ะ
เดี๋ยวมาถ่ายรูปกับป้ายหน่อยเมื่อกี้ถ่ายหรือยัง นี่ พี่เห็นห้องน้ำนี่สะอาดมากแล้วพี่เห็นปลั๊กไฟด้วย
จ้ะ
ตอนนี้พี่โหยหาไฟฟ้ามากนะเพราะว่ารถโรงเรียนแบตเตอรี่หมด
รถเราแบตหมด
มาถ่ายรูปหน่อย นี่
แบบนึงนะคะ
หนึ่งสอง เห็นไหม
โอเค
เมื่อกี้เราไม่ได้อ่านป้ายตอนนั้นเขาปิดมาตั้งแต่ปี
ตั้ง
19 มีนา
ค่ะ
63นะครับ
เขาปิดมาตั้งแต่ปี63แล้วลุงเด่น
นี่นะเดี๋ยวมาดูแป๊บนึง ตั้งแต่ปี63นะครับ
ก็จะเปิดกันแล้ว
แต่ว่าใกล้จะเปิดละ ใกล้จะเปิดละนี่เขาปิดมาตั้งแต่19
อีกนิดเดียว
มีนา63ตอนนี้ก็65แล้วผ่านมา2 ปีกว่าแล้วที่ด่านตรงนี้ปิดนะครับอีกหน่อยถ้าด่านเปิดคนน่าจะ
คึกคืน
คึกคืนเราน่าจะมาเที่ยวกันอีก
ค่ะ
นะ ถ้าที่เชียงรายก็มีด่านแจ่มป๋องใช่ไหมที่เปิดอย่างเงี้ยจะให้พี่น้องสปป.ลาวเอาของมาขายกันที่แจ่มป๋อง ที่หาดบ้ายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไปเที่ยวนะ ไปเดี๋ยว
นี่ดูญาติญาติเขารอนั่งคุยกัน มันเหมือนกับส่งสารเมื่อสมัยเมื่อก่อนเลยเนาะ
เขา น่าเที่ยวนั้น
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
นี่เจ้าหน้าที่เขาก็ดูแลอย่าง
นะครับออกจากบ้านนาขามา สักแป๊บหนึ่งจะมีรีสอร์ทอยู่ที่นึงนะครับกะว่าคืนนี้เราจะนอนกันที่รีสอร์ทเล็กๆตรงนั้นนะครับคือจริงๆถ้าตอนวันนี้แบตเตอรี่ดีก็ คงจะนอนในรถนะครับแต่ว่าวันนี้มีรีสอร์ทก็ขอไปชาร์จแบตไว้สักคืนหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเหมือนเมื่อวานก็คือผมไปเปิดสวิตช์ตรงนั้นไว้นะครับถ้าสวิตช์อินเวอร์เตอร์ไม่มีปัญหาก็ อยู่ได้ 2-3 วันได้สบายๆครับนะพี่น้องเดี๋ยวตามไปดูครับว่าเราจะพักที่ไหนกันนะสำหรับ รถตู้นอนออนทัวร์นะครับบ้านนาขามานิดนึงก็จะมีมันเหมือนกับเป็นรีสอร์ทนะครับไม่ได้มีอยู่นั่น3หลังคืนนี้เราอาจจะนอนที่นี่ครับภูเขาที่ท่านเห็นด้านหลังนั่นคือประเทศสปป.ลาวหมดเลยนะครับไม่ใช่ไทยนะครับ นี่ทางเข้ารีสอร์ท นี่ ไม่รู้ว่าจะเปิดหรือเปล่านะเขาไม่มีเบอร์โทรครับ รีสอร์ทที่นี่คืนละ400 บาทครับพี่น้องนะถ้าหลังใหญ่600 บาทนะอันนี้ก็อาจจะนอน2คนถ้านอน3คนก็อาจจะแคบๆหน่อย แล้วก็ขออนุญาตพี่เขาชาร์จแบตด้วย <laughs> พี่ก็ได้เพราะแบตผมก็ชาร์จมา เยอะพอสมควรนะครับเพราะว่ามันใช้ อะไรนะ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ นี่โอ้ วิวสวยนะ ที่สปป.ลาวเลยครับนี่ มาแล้วครับผมเราก็ได้ห้องพักแล้วนะครับพี่น้องนี่ก็ได้ห้องกลางนี่พอดีเลยนะครับนะเจ้าของร้านเจ้าของบ้านกำลังมาทำความสะอาด นะเจ้าของใจดีครับนะพี่ตรงนี้ดอยนี่ของไทยหรือของลาวครับนี่
ลาวครับผม
นี่ของลาวหมดเหรอครับนี่นะ
ครับครับลาว
โอ้
ตรงไอ้ขอบเหล็กอะครับเป็นแม่น้ำเหืองกั้นอยู่
ตรงนี้เองนะครับ
ครับ
ที่ของพี่ก็ติดตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
เลยตรงนี้ครับเลยตรงเหล็กตรงต้นไม้ต้นนี้
ตรงบัวนะครับที่เห็นบัวนะครับบัวนั่นคือบัวประเทศลาว
ตรงวัวจะเห็นวัว ฮะ
บัวประเทศลาว
โอ้เดี๋ยวนะ
วัวลาว
เดี๋ยวให้ดูนั่นวัวประเทศลาวเหรอครับนะที่เดือนนะละฝั่งไทยก็จะเห็นอยู่จะเห็นไอ้นี่ครับจะเห็นราวเหล็กนะครับนะ โอ้ ใกล้ๆนี่เอง วิวสวยมากเดี๋ยวหน้าบ้านนี้มีโต๊ะนี่ครับเรานั่งกินข้าวได้ทำกับข้าวนิดๆหน่อยๆได้นะพี่น้องก็ต้มไก่กิน พี่เขาก็บอกว่าตามสบายเลย
ครับ
ยอดมะขามอ่อนก็อยู่เนี่ยจัดเอาเลย
สมุนไพรก็มีนะครับ
สมุนไพรก็มีอีกโอ้โหใส่ต้มไก่ <laughs> เขาท่าดูพี่น้องดูสภาพรถเรางั้นไปดูห้องนอนนิดนึงนะ ไปดูห้องนอนเราแป๊บหนึ่งนะครับก็โอเคนะ เดี๋ยวดูก่อนเมื่อกี้มาส่องเบิงละ นอนกัน3คน ได้สบายครับอย่างนี้พอดีนะ ฉีดน้ำหอมๆเลยครับในข้างในนี่ก็ มีห้องน้ำห้องท่ามีห้องอาบน้ำอู้กว้างอยู่นะ นี่ครับ หอมๆเลย นี่มีตู้เย็นให้ด้วยนะมีเครื่อง กาน้ำร้อนให้ด้วยนะครับมีแก้ว นี่ให้ด้วยอีกต่างหาก นี่ครับบรรยากาศดี สวัสดีผู้จัดการส่วนตัวเป็นอย่าง
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้ามาฮอดเมืองอีสานแล้วเนาะจ้าโอ้ยเว้าได้เต็ม
เป็นทางการหน่อย โอ้โห
ไม่เจ็บแอวแล้ว <laughs> เว้าได้เต็มไม่ฮีละ
โอ้เต็มเต็มเลยเนาะ ไม่ฮีเลยใช่ไหม วันนี้กินไม่ฮีใช่ไหม
ไม่ฮีทุกอย่าง <laughs> บ่ฮีบ่หยังสักอย่างแล้วมื้อนี้มา
วันนี้ลุงเด่นจะโชว์ฝีมือครับพี่น้อง คือเข้าเมืองตาหลิวมีอะไรเรากินตามสถานการณ์ที่เราเดินทางนะครับ
เดี๋ยวเราล้างหน่อย
แต่วันนี้ มาถึงอีสานก็ยังจะกินเหนืออยู่นะ ต้มไก่ใส่ต้มไก่บ้านนี่ก่อนอันนี้ต้มไก่บ้านใส่ยอดมะขามอ่อนครับ
ต้มไก่ใส่บักขามอ่อน
ที่ว่าเหนือคือ ไม่รู้พี่ลุงเด่นเป็นอะไร 2-3 วันเนี่ย
อยากกินต้มเห็ดบ่
อยากกินต้มเห็ดกับน้ำพริกข่า ต้มเค็มเห็ดเฟืองแล้วก็กินกับน้ำพริกข่า เอาข้าวเหนียวจ้ำไปแต่วันนี้ไม่มีข้าวเหนียวเราจะกินกับข้าวสวย
เราจะกินข้าวสวยกันนะคะ
เราจะหุงข้าวไหนดูหม้อหุงข้าวเราสิ
นี่
เอาแต่หม้อนั้นมานี่อันนี้เราจะหุงข้าวกับหม้อนี้หม้อกาไก่ครับเพิ่มความอร่อย
อ๋อ คือถ้าใครดู EP ของน้องฝ้ายวันนี้ก็จะเห็น ลุงเด่น
นี่แล้วข้าวมาจากดอยแม่สลอง นะเดี๋ยวเธอไปหุงเลยเดี๋ยวเธอไปซาวข้าวแล้วก็หุงเลยนี่เป็นข้าวญี่ปุ่นด้วยนะครับ
ว้า
มาละเดี๋ยว ต้มไก่ <laughs> ต้มไก่บ้าน ของป่า
วันนี้เรามากินเอาบรรยากาศ
นะสดน้ำแกงร้อนๆแล้วฝนตกเนาะ
กินเอาบรรยากาศ
ฝน
ติดลาวเลยได้นี่
ติดประเทศลาวเดี๋ยว ถ้ามีเวลาถ้าต้มไก่เสร็จเนี่ยอาจจะพาไปเดินนิดนึงหรือว่ายังไงไม่รู้เดี๋ยวรอดูก่อน
ค่ะ ถ้ายังไม่มืดก่อนนะเนาะ
เอาเล็บเท้ามันออกหน่อย นี่ ไก่น้อยเนาะไก่สาวตัวนี้
ไก่สาวแซ่บแล้วมื้อนี้ลุงเด่น
สาวจิลิ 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 โอ้หวานนะเนี่ยไก่บ้านครับต้มใส่ยอดมะขามอ่อนฝนตกๆหาอะไรเย็นๆมานั่งกินโอ้ย ไม่ได้ขับรถขับราไปไหนละพักผ่อนเต็มที่
คลิปนี้ถึงพี่เคนได้นี่ขับรถมาคุยเรื่องพี่เคนเลยนะเนี่ย
ดีใจแกจะได้เงินเดือนแล้ว
<laughs> ลุงเด่นนี่
ต้องมาฉลองเยอะๆนะจะได้เงินเดือนแล้วเนี่ยพี่เคน ด่านจะเปิดแล้วนะโตโต้ถามหาทุกวันนะเนี่ยพี่เคน รีบมาเด้อ
เอารถตู้ไปกับลุงเด่นเลยมี
เดือนหน้า หลังจากวันที่2ผมว่างเดือนหนึ่ง อยากมาเที่ยวก็มาพี่เคนมาเที่ยวละมาเที่ยวอีสานอีกรอบก็ได้
โอ้ไปทั้งเดือนกันเลยเหรอ
เอาก็ว่างเดือนหนึ่งอ่ะ
โอ้
ทำไมอ่ะ ปกติก็ไปเที่ยวเป็นเดือนอยู่แล้วนี่ บางคนบอกว่าทำอะไรวะว่างเป็นเดือนเลยเลย <laughs> ผมจะกลับบ้านผมไปหาแม่เนี่ยผมว่าง3 วันเองนะพี่ ไปทำอะไรพี่ว่างเป็นเดือน
ไม่มันมีมีดอันนี้นะลุงเด่นอย่าเอามีดนี่ให้ นี่จังสิสวงนะเว้ย เออ
ไม่เอาไก่มันไม่ได้ตัวใหญ่ไม่ต้องไปสับเล็ก สับแบบใหญ่ๆเลยจะได้แบบหวานๆ น้ำซุปไก่สาวอย่างนี้นะครับต้มใส่ยอดมะขามอ่อน โอ้โหหุงข้าว
โอ้
มีอะไรเย็นๆกิน
<laughs> แล้วติพวกนี้ก็จะหาอะไรแก้แห้งหน่อยเอ
นี่ใส่ใหญ่ๆอย่างนี้เลย
หาอะไรที่มันสวงๆหน่อย
พรุ่งนี้ก็เดินทางกันแบบไม่มีจุดหมายครับไปเรื่อยๆ ไปดูรอดูบั้งไฟด้วยนะต้องรอติดตามนะครับเราจะไปถึงจังหวัดยโสธร
โอ้ยเขาเล่นบังไฟกับเป็นตะมวนเนาะอากาศแบบนี้เนาะ
ไปดูบั้งไฟ
ฝนก็สิตก
แล้วก็ไปยโสธรไปกินอะไรไปกินลาบยโส
กินยาสูบ
ลาบยโสของแท้
เดี๋ยวมันมี ชี้เป้าให้แล้วนะสารคามสารคาม
สารคามก็ไปจะไปกิน
เออ
หน้า
สาวสารคามกินลาบอ่ะ
มหาลัยสารคามเขาบอก เอาห้อยเป็นขาๆเลย
อืม
ผู้สาวสารคามมักซอยจุเพิ่นว่าโอ้ย
<laughs>
แต่แซ่บไปแน่นอน ได้นางเอกมหาลัยสักคนนี่นะ
เนาะเอ้ย น้ำลายไหลแล้ว
เป็นนางเอกเป็นนางเอก ไม่จะไปคิดลึกสิเป็นการแสดง มันเป็นการแสดง
<laughs> อืมรู้อยู่ ข้ออ้างอ่ะการแสดงตลอดล่ะ
ฮะ เอา หมายความว่ายังไง อ่ะโอ้หลายๆได้ล่ะได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่นี่ หัวใจน้อยๆ คอยน้องที่เซเว่นว่าไปเลยเนาะ โอเคโอเค
<laughs>
โอ้โหใครจะได้กินข้าว
ข้าวหม้
หุงข้าว
อไก่
กาไก่
อะไร หม้อกาไก่
นะอ่ะเอาใส่เลย เดี๋ยวละ นี่ข่าตะไคร้ใส่ไปก่อน
นี่
ตามด้วย
ตามด้วยอะไรคะใบมะขามเลยไหม
ไก่สาวไก่สาวไก่สาว
ไก่สาว
อ่ะโชว์หน่อยโชว์ไก่สาวหน่อย พี่น้องครับ
คนถือก็สาวเด้อ
พี่น้องนี่ ไก่สาวหนึ่งตัว
แหม อ่ะเอามือเลยนะ
มือเลย
โอ้ยความเด้อไม่ได้กินเด้
นี่ เดี๋ยวใส่ใบมะขามใส่เกลือปรุงรสลงไปนะครับเปรี้ยวๆใส่มะเขือเทศ ใส่พริก อุ้ยเอาพริกจีให้หน่อย
พริกนี่
จีนี่เลยไม่อะไรวางตรงนั้นเลย ต้มไก่ลองกินกับพริกจีครับเดี๋ยวพี่ช่วยจีอ่ะวางตรงนี้เลยเนี่ยเพราะมันมีควนอยู่ จีพริกแล้วเอาใส่กับต้มไก่ครับจะหอม นี่ นะ
อืมเอาอีกไหม
เอาอีก นี่ครับสูตรพริกจีลุงเด่นใส่เลยครับใส่ต้มไก่เข้าไปเลย
อย่างนี้เลยเหรอโอ้เคล็ดลับลุงเด่น
นี่แหละ เดี๋ยวหอมครับเดี๋ยวรอมันเดือดก่อนอย่าเพิ่งไปคนไปทำอะไรนะครับให้น้ำมันเดือดมานะครับวันนี้ต้มไก่ใส่เห็ดฟาง
ค่ะ
รู้สึกอยากกินเห็ดฟางมาหลายวันนี่ใส่เกลือแกง FC บอกลุงเด่นไม่ได้อุ้มมือแล้ว เกลือเป็นหลักครับเกลือเป็นหลักจริงๆทำอาหารทุกอย่างต้องเกลือเป็นหลักนะใส่เกลือแกงเข้าไป นี่ยอดมะขามอ่อนโอ้นี่นะครับ ไก่สาวเจอยอดมะขามอ่อนเข้าไป
ป้า
ยังไม่เท่าไหร่ หอมแดง หวานใส่มะเขือเทศเข้าไปกลมกล่อมนัวเปรี้ยวแบบละมุนละไม ใส่เข้าไป โอ้โห โอ้โห ว้าวอุ้ยเติมผงนัวไปหน่อย โอ้โหน่ากินมากน่ากินนะเนี่ย นี่ครับต้มไก่บ้านคือต้มอีกสัก20 นาทีอยู่นะครับเอาแบบนุ่มๆเอาแบบไก่นุ่มไปด้วยกันเลยนะ ยอดมะขามอ่อนครับน้ำซุปอย่างนี้พี่น้องซดเข้าไปพี่น้องข้าว ซุปกันเด้อ ล้นหม้อเลยก็มาดูข้าวให้นิดนึงน่ากินมาก ข้าวสวยเราใช่ไหม
โอ้ยโอ้
โอ้ย นี่มันน่ากินเดี๋ยวนะขอเขา นี่ น่ากินเลยนะ แล้วก็ ต้มไก่โรงเรียนปิดแก๊สเลยครับ ต้มไก่ก็ไม่ธรรมดามันดูสีสันหน้าทับตาก่อน นี่ ดู เน้นๆมีเครื่องในมีพริก ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่ ชิมแล้วนะเมื่อกี้นะ เป๊ะละ ชีฝรั่งต้นหอมผักชีใส่เข้าไป ใส่ผักอีตูพร้อมใบมะกรูดพร้อม มาหอดบางคนแต่บางบ้านเขาก็ไม่ใส่ผัก ใบมะกรูดกับผักอีตูนะมันไม่ค่อยเข้ากัน
เดี๋ยวเราใส่เถอะมันหอม
ต้มไก่บ้านต้องใส่หน่อยแล้วแต่คนชอบนะนี่ ว้าตัวพี่น้อง อู้หู ดูสิน้ำซุปครับนี่ตักใส่หม้อไฟพี่น้องคิดว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> นี่ โอ้ยครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น เสร็จแล้ว นี่เดี๋ยว จะ ต้มเห็ด
เราจะต้มเห็ดนิดหน่อย
นะอยากกิน คืออยากกินมาเป็นอาทิตย์นะครับเนี่ยกิโลนี่60 บาทเองนะ กิโล120 บาท
โอ้ได้เยอะอยู่นะ
70 70 บาทเขาบอกมันเลยมาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราไม่มีหม้อเราจะเอานี่แหละ ตั้งเดี๋ยว
ทำไมลุงเด่นไม่เอา หม้อเนี้ยใส่หม้อไฟไปเลย
หม้อไฟมันใส่ไม่หมดนะ
อ๋อไม่หมดเหรอ
ไม่หมด เดี๋ยวก็จะเอาเนี่ยต้มได้อยู่ต้มแบบเล็กๆคือกินแบบสดแบบกินความหวานของเห็ด
โอเคค่ะ
คืออารมณ์นี้คือกินยังไงก็เป็นตาแซ่ต้มเค็มครับใส่เกลือ
จ้า
ตะไคร้อย่าไปใส่น้ำเยอะนะครับเพราะว่าเห็ดโอ้ย เกือบอย่าไปใส่น้ำเยอะนะครับเพราะว่าเห็ดพวกนี้เขามีน้ำของเขาอยู่นะครับเดี๋ยวเขาก็จะออกมาต้มเค็มๆความหวานจากเห็ดนะครับกลิ่นของตะไคร้ ดีมากคนเหนือนี่มักล้ำต้มเค็มครับน้ำพริกข่า มานะครับน้ำเดือดนะครับผู้จัดการส่วนตัวเขากำลังตำน้ำพริกข่าให้นี่หอมๆเลย
อืมอร่อยมาก
ใส่ ตะไคร้แบบนี้ อะไรน้ำพริกข่าเหรอโอ้ไหนดูสิ
หอมตามสดๆใหม่ๆเลย
โอ้นี่นะครับ ครับใส่พริกข่าหลายๆได้แล้วพี่น้องมาตั้งขึ้นเวทีกลางกินข้าวพร้อมกันครับมาเด้อพี่น้องมาโอ้นี่ครับต้มเค็มเห็ดฟางถ้าผู้จัดการผมคนเนี่ยจะเห็นแบบมีตะไคร้
ดื่มใส่
มันจะได้กลิ่นของ
ค่ะ
สมุนไพรนะครับแล้วก็กินกับน้ำพริกข่า ถ้ามีข้าวเหนียวจะเหมาะ
ป้าโถเลิศ
และอันนี้สำคัญที่สุด ต้มไก่สาว ไม่ได้กินบนสันเขื่อนนะ
<laughs>
อ๋ออย่าคิด เดี๋ยวจุดเตาเลย พูดให้มันเป็นบรรยากาศครับ เอาสักคืนไหมเราไปนอนบนสันเขื่อนไหมแถวทางอีสานไม่รู้เขื่อนอยู่ทางไหน
เอานอนสันเขื่อนเหรอ อยากดังกว่านี้ใช่ไหม <laughs>
ไม่ได้เกี่ยวเราคนทั่วไปไม่เกี่ยวหรอก เดี๋ยวเราอย่าพาดพิงสิ
เอาพาดพิงอะไรก็แค่บอกอยากดัง
ลุงเด่นนี่แหละอย่าไปพาดพิงเขา
อ๋อ
เอาละครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเหยมากินข้าวครับวันนี้ก็ ครัวโรงเรียนสัญจรเนาะนะฮะก็ ทำอาหารเหมือนกับร้านอาหารเลยนะแล้วก็มีหลายๆอย่างหลายๆเมนูให้เราได้ชิมกันครับก็ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกินเลยครับจ้ะ
กินเลยเนาะกินเลยเด้อหิว
คือก็กินมาตลอดนะคือเมื่อกี้ทำไปกินไปครับนี่จิ้มน้ำพริกข่า กินน้ำพริกข่า ดูควันฮ้อนๆ
อืม
นี่ขาเด็ดอยู่
อืม ต้มไก่อร่อยมาก
แล้วไม่เอามีช้อนไม่มีช้อนเหรอ
อืม ช้อน
หาช้อนให้หน่อย
เดี๋ยวกันนะ
เนี่ย
แม่ตะกร้า
ครัวเราอยู่หลังนี่เองไม่เป็นไร จะได้สดฮ้อนๆ
ชุบชุบชุบ
บรรยากาศก็ดีมากเลย ใส่ข่าแก่ๆเข้าไป
อันนี้เอาใส่ตรงไหน
นี่แหละสดเลยนะ มาเนื้อไปนอนเนื้อต้มไก่หม้อไฟครับอุ้ย ร้อน
ขอชิมน้ำพริกขาหน่อย
โอ้นี่แหละชิมกับเห็ดต้มนะ
อืม หอมเนาะ
เอาชิมหน่อยอ่ะ
ขอจับแมงออกก่อนนะ แม่กลัวไฟ
โอ้ยออกทำไมนะพี่เอาผสมทำให้กับข้าวเราอร่อยเนี่ย
โปรตีนมา
โปรตีน
<laughs>
อ้าวสดไปเลยไม่ต้องใช้ช้อนกลางก็ได้นะจริงๆนะ
ที่จริงก็เอาแบบลูกทุ่งเราเนี่ยแหละเออ
ก็อยู่สองคน อยู่กันสองคนไม่ใช่ร้านอาหาร
แต่ก็ใช้ก็ดี FC บางคนเขาก็ เป็นห่วงเนาะ
อร่อย นัวครับ
อยากใส่ฮอตมือคนแล้ว <laughs> หุงข้าวเป็นจั่งใด
เอาราดข้าวเลย ข้าวบนเกณฑ์นะ ข้าวจากดอยเทิดดอยแม่สลองครับ
น้องฝ้ายขอใส่มือเด้อนี่ อืมต้มไก่ไก่อร่อย
ไก่ขาวไก่ขาว
ไก่หวานดีเนาะลุงเด่นเนาะ
ไก่ดีแล้วก็เจอ ใบมะขามอ่อน เจอน้ำมะนาวเจอมะเขือเทศเข้าไป เวลากินมันรูดปุ๊บเลยครับครั้งแรกที่เลย ล้ำล้ำล้ำ
ลำลำลำ <laughs>
ผมจะอยากกิน
กินบ่เว้านำผู้ใดแล้วเด้เนี่ย
กินเลย
อืม
ต้มไก่ ก็ว่า
อันนี้ต้มเห็ดใส่เกลือเนาะ เขาเรียกว่าหยังก็
ต้มเค็ม
ต้มเค็ม
กินกับน้ำพริกคา
แซ่บหอมเห็ดเนาะ กลิ่นของเห็ดออกมาเลย
เวลาต้มให้ใส่น้ำน้อยเดียว ใส่น้ำเยอะนี่คือน้ำออกจากเห็ดออกมาเยอะ หอม กรอบ
มาเด้อจ้า FC มานั่งกินต้มไก่
งั้นนะครับพี่น้องเฮ้ยงั้นเข้าด้วยกันครับ
กับ เห็ดริมประเทศลาวเลยได้ดิติดเลยได้ดิ
วันนี้เป็นทริปการเดินทางของเรา เดี๋ยวมาถึงแล้วนะมาถึง ข้ามทวีปมาแล้วนะมาถึงอีสานแล้วครับโอ้นี่อ่ะ
ค่ะ ไม่เอา เด็กกินเลย
ไม่กินตับเหรอ
ไม่กินตับ
กินตับ ล้ำอยู่นะ
<laughs> ลำอยู่
เดี๋ยวครับเธอตักดิอ่ะตักเองเลยเนี่ยอ่ะ
ชอบกินเนี่ยน่าจะใส่เยอะๆนะ
เลือกเองอะไร
เพิ่งเคยเห็นว่าใส่เห็ดฟางใส่ต้มไก่อร่อย
คือ ถ้าใส่เห็ดฟางเนี่ยคือทำเป็นต้มยำใส่น้ำพริกเผาใส่พวกนั้นถ้าเป็นต้มยำอะไรก็ช่างแล้วก็ใส่เห็ดฟางไปนะครับมันจะเป็นอะไรที่อร่อยที่สุด วันนี้แต่ว
แต่มาใส่อย่างนี้มันหวานั
นนี้เราทำเป็นต้มส้ม
หอม
แต่ว่าต้มส้มเราก็อยากกินผมอยากกินเห็ดฟางวันนี้อารมณ์เห็ดฟางครับ
ผักอีตู
อร่อยอร่อยครับ แต่ทุกคน ไฮไลท์ของการกินต้มยำพวกนี้นะจะบอก
นี่ไง
ให้ตามหาพริก
นี่ไง
ที่เราย่างมา
อืม
แล้วเวลาคุณถ้าไม่ย่างอ่ะก็กินก็ได้อีกรสชาติหนึ่งแต่ถ้าย่างมันครับมันจะหอม
มันจะหอมเนาะ
ชิมดู
บา
สุด
กลัวแสบท้องอ่ะ
ๆอร่อย นะพริกมาไหนอ่ะ
นี่ไงเยอะแยะเลยลุงเด่นไม่เอากลัว
ชิมไหม แซ่บเลย
เดี๋ยวแสบท้องตอนกลางคืนแย่เลย
แซ่บอยู่เลย
เอาไปอาม่าไม่ได้ใส่ซ้อนกลางแล้วเด้อ
ต้องใจแล้วกินกันสองคน เหลือก็ไม่ได้เหลือก็
เหลือเขาก็กินที่เก่านี่ล่ะ ลิ้นพอง
หวานนี่คือต้มไก่แบบนัวมาก
<laughs> อืม
ขนาดไม่ได้ใส่สมุนไพรนะ ถ้าใส่สมุนไพรเข้าไปจะหวานขนาดไหน
อืม
พี่เขาบอกลืมทัก
เลิศมาก แล้วก็ วันนี้อากาศมันดีไม่ร้อนทุกครั้งเรากินข้าวเราจะมีแบบเหงื่อไหลใครย้อยหน่อย <laughs> วันนี้อากาศดี
ลุงเด่นบรรยากาศอย่างเงี้ยผมชอบฝนตกนั่นแหละ
อากาศดี
หอม
แล้วก็ไม่ลมด้วยนะลุงเด่นเนาะแต่อากาศเย็นอะค่ะ
ครับ
บรรยากาศ
ก็ติดตาม EP
บรรยากาศแคมปิ้งตรงนี้ดีมากเลย
ตอนนี้เขามีลานกลางเต็นท์ด้วยนะ
อืม เหมาะสำหรับคนที่
ถ้าช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขามีลานกลางเต็นท์ด้วย
วันนี้มีฝนตกที่จังหวัดเลยนะครับอำเภอด่านซ้ายอากาศเย็นสบายครับพี่น้องก็นั่งกินต้มไก่นะใส่สมุนไพรนิดหน่อยก็ใส่ต้นหอมผักชีอะไรไปก็น้ำซุปแบบนัวๆนะครับพี่น้องก็กินไปอากาศดีมากวันนี้ลุงเด่นก็ นั่งกินไปคุยกันไปก็คืนนี้ก็จะพักผ่อนครับพรุ่งนี้เราจะเดินทางกันแต่เช้านะครับเดินทางกันไกลๆพี่น้องก็ เป็นการเริ่มต้นมาทัวร์อีสานนะครับอันนี้ก็ยาวแน่นอนครับพี่น้องไปดูบั้งฟงบั้งไฟไปหลายอย่างนะครับไปกินกุ้งไปกินปูไปกินปลาแม่น้ำมีด้วยนะทริปนี้ยังไงก็ต้องรอติดตามนะครับพี่น้องนี่ก็นั่งซดนั่งกินต้มไก่แซ่บๆอยู่นะครับมีน้ำพริกข่ามีต้มเห็ดฟางเมนูโปรดลุงเด่นครับก็นั่งกินกันไปยาวๆพี่น้องซดเข้าไปจวด แซ่บหลายเด้แซ่บหลาย ด่านก็เปิดแล้วรักษาสุขภาพกันนะครับเดี๋ยวเราจะมีทริปยาวๆเดินทางกันต่อด้วยครับ รถตู้นอนออนทัวร์นะครับสำหรับ EP นี้ขอตัวไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพกันให้เยอะนะครับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บรรยากาศแซ่บๆอาหารอร่อยๆสุดยอดครับสำหรับเมนูนี้เจอกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ